ไปกับพี่ศรีชนเนี่ยป่านนี้ไม่กลับเลย
อุ้ยนั่นน่ะสิแล้วมันจะออกไปไหนนะมันก็ต้องบอกพี่ใช่ไหมล่ะ อย่าบอกนะมันต้องว่าไปหาเมียน้อยแน่ๆเลยอะ
ทำไมพี่พูดแบบนี้เล่า
ไม่หรอกพี่ก็พูดแย่เล่นไปงั้นแหละไม่มีหรอกเมียน้อยอะรักเราจะตาย
จะแน่ใจได้ยังไงเล่า
แน่ใจสิแหมอยู่กันมากี่เดือนแล้ว
นพรธนวัฒน์
มีเสียงมาแล้ว
ธนวัฒน์ธนพร
สีชน
ชโย
พี่ศรีชน
สีชน
กลับมาแล้ว
นันทพรพี่กลับมาแล้ว
พี่ชาตรี
รอพี่นานหรือเปล่า
คิดถึงเมียจังเลย
รอนานมากแล้วเนี่ย
คิดถึงเมีย
ไปไหนมาเนี่ยคะ
คิดถึงเมีย
พ่อจ๋า
พี่ไปตามหาแม่มาสิ
คิดถึงคิดถึงเมีย
ไปกลางป่าเนี่ย
คิดถึงเมียจังเลย
เป็นอะไรของมัน
นั่งที่อื่นที่เต็มแล้ว
ไม่เต็มหรอกอย่าไปเถอะ
อืม
อย่าไป
เต็มแล้วนั่งที่อื่น
บอกว่าอย่าไปแล้วน่ะ
เป็นยังไงบ้างไปไหนมาเนี่ย
พี่ไปตามหาแม่มาเจ้ารู้หรือเปล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาลงได้ทำร้ายแม่กับปิยาของพี่มาด้วยนะนันทพร พี่น่ะมาช่วยไว้ทันและพี่กับผู้ชายคนนั้นเนี่ยแล้วก็ปะดาบกัน แต่ก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะ ผลสุดท้ายผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครนันทพรรู้ไหม
เป็นใครกันเหรอจ๊ะ
ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาคือองค์ทิเบตราชาน่ะนันทพร
อุ้ยตายแล้ว
องค์ทิเบตราชา
ใช่จ้ะ
เจ้าน่ะเหรอพี่
ใช่
ตายแล้วแล้วเขาทำอะไรพี่หรือเปล่า
เขาไม่ทำอะไรพี่หรอกทีแรกพี่ก็คิดว่าพี่เนี่ยต้องโดนประหารชีวิตแน่ๆเลยแต่ผลสุดท้าย พระองค์ท่านกลับชื่นชอบฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของพี่ตอนนี้องค์ทิเบตราชาได้รับพี่แล้วก็พี่ศรีชนได้เป็นทหารในเมืองแล้วนันทพร
เป็นทหาร
ใช่จ้ะนันทพร
มีงานทำแล้วเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
ฉันดีใจด้วยนะ
พี่พี่ก็ดีใจเหมือนกันพระองค์น่ะบอกไว้ว่าให้พี่กลับมาบ้านนะมาเก็บข้าวของพาญาติพี่น้องเข้าไปอยู่ในเมืองได้ตั้งแต่วันนี้เลยนันทพร
พาญาติพี่น้องแล้วเมียล่ะเมียก็ไปได้ใช่ไหมงั้นพี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่ช้อนไปเก็บเสื้อผ้าเลยพี่พี่
เอ่อ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าองค์ทิเบต
ไปเร็ว รอแป๊บหนึ่งนะ
องค์ทิเบตยังยังพูดไม่หมดเลย
ของไม่เยอะหรอก
นันทพร นันทพร
รอแป๊บหนึ่ง
เออ
ทำไมไม่บอกไปแล้ว
มาแล้ว
พี่พี่ช่วยอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ช่วยเหรอ
ไปด้วย
เหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
มาแล้วจ้ะ
ผัวจ๋าไปด้วย
อังกฤษเบิร์ดเหรอเนี่ย
รีบสุดฤทธิ์เลยเนี่ย
มึงไปเก็บขวดเหรอ
เราบ้าเหรอเสื้อผ้าทั้งนั้นแหละ
แหมวันนี้ถุงใหญ่จังเลยเนาะ
ถุงสวยด้วยวันนี้
มีอะไรบ้างน่ะแต่ก่อนนะนันทพรใจเย็นๆนะฟังพี่ก่อน
ไปด้วย
ไปด้วยนะ
พระองค์ท่านน่ะยังหันมาพูดต่ออีกเขาบอกว่า ให้พาญาติพี่น้องเข้ามาอยู่ในเมืองได้ตั้งแต่วันนี้แต่ว่าทหารองค์ทิเบตราชาทุกคนน่ะห้ามมีเมีย ถ้าหากว่าใครมีเมียมันคนนั้นน่ะต้องโดนประหารชีวิต
ห้ามมีเมีย
ใช่จ้ะนันทพร
พี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยไปหลงผู้หญิงที่ไหนหรือเปล่าฮะมาโกหกฉันหรือเปล่า
เออไปมีเมียน้อยมาปะเนี่ย
นันทพร ในป่าในดงแบบนี้จะมีใครสวยกว่านันทพรอีกล่ะ
ปากหวานอีกแล้ว
จะมีอยู่แค่คนเดียว
สวยที่สุดในป่าแล้ว
ไม่มีหรอกนะนันทพรเชื่อใจพี่หน่อยสิ
จริงนะ
พระองค์ท่านตรัสแบบนี้จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่พยายามจะเรียกเจ้าเขาแล้วแต่พระองค์ท่านก็หันหลังให้ไม่หันมาหน้ามาเลย
แล้วจะทำยังไงล่ะพี่ ฉันไม่ยอมนะเมียจะต้องไปอยู่กับพี่ด้วยนะ
พอดีว่าพี่เนี่ยก็ได้คำปรึกษาจากพี่ศรีชนมา
แล้วเขาว่าไงจ๊ะ
พี่ศรีชนเขาเขาคิดได้พอดีไงมันก็เป็นความคิดที่ ที่ดีอ่ะไม่ไม่เหมือนใครหรอกคนดีๆคิดกันไม่ได้หรอก
เขาเป็นคนดีไง
พี่ศรีชนเขาบอกว่าให้ จะไปยากอะไรล่ะทหารห้ามมีเมียใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มึงก็กลับมาสั่งเสียเมียของมึงซะ พี่ศรีชนเขาก็จะสั่งเสียพี่นันท พี่โชตะวันใช่ไหมและหลังจากนั้นเขาก็ให้เอามีดเนี่ย เออยิ่งดังกว่าเดิมอีก
ของอะไรมันเป็นอะไรเนี่ย
พี่ศรีชนเขาบอกให้เอามีดเนี่ยแทงเมียตัวเองซะให้ตายเลยแล้วก็หนีไปอยู่ในเมืองจะไปยากอะไร
ฆ่าเมียตัวเองนี่นะ
ใช่สิพี่ทำไม่ได้หรอก
จริงเหรอ
ทำไม่ได้จริง
ทำไมฮะมึงทำ
คิดได้ไงเนี่ยฮะ
กูแบบนี้ทำไมฮะ
จัดการเลยพี่ชอน
กูได้ใช่ไหมฮะมึงทำแบบนี้ทำไมเนี่ยมึงพูดเนี่ย
นิสัยไม่ดี พูดไปไม่คิด
อีชอน ที่มึงตีกูเนี่ยตีนนะ
เออ
จับให้หนักไปเลย
เอาเลยพี่เอา ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
นี่มึงเล่นตีนกับกูเลย
ตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
สูง
ไม่ใช่เออ
แรงๆสิพี่
จะฆ่าเมียตัวเอง
นี่มึงเล่นตีนกับกูเลย
อ้าวทำไมเราจะเล่นไม่ได้หรือไง
นี่กูมีพ่อแก่นะ
พ่อแก่ไม่ใช่พ่อวะเนี่ย ไม่ได้ยังไง ฮะ
งามไส้
เป็นครูไงเป็นครู
มึงยังไงฮะมึงยังไงมึงทำร้ายกู
มึงอะ
ตีอีกสิ
ทำไมฮะจะฆ่า
นิสัยไม่ดีพูดได้ยังไงเนี่ยฮะ
อีชอน
รักกูแล้วใช่ไหม
อีชอน
อะไรของมึง
แน่จริงมึงตีกูอีกทีดิ
ไอ้เนี่ยทำไมกูก็ถีบมึงได้
แน่จริงมึงตีหัวกูเลย
เออ
แม่ทำไมกูก็ถีบมึงได้
แรงหน่อย
ตีดิมึงตี
ได้ไง
เออดีนะมึงยังฟังกู
แกเนี่ย
ไม่งั้น
อย่าหยุดดิพี่จะฆ่าพี่เลยนะเดี๋ยวมีดแทงพี่น่ะตายเลยนะ
โอ้กูพูดเล่นไปงั้นเลยว่ะชอนกูรักมึงเว้ย
ไม่ได้พูดเล่นหรอกเนี่ยคิดจริงอยู่ดีๆก็พูดมา
รักมึงสักนะว่า
คิดได้ไงเนี่ยฮะ
จริงกูพูดเล่นไปงั้นแหละเพราะกูเป็นคนตลกไงชอน หืมชอนเหม็นน่ะ ชอนน่ะอยู่บ้านน้ำเหนิมอ่ะ
เสียดายน้ำ
ผ่านบ้างดิโอ้บ้า
โอ๊ย
ได้น้ำอ่ะ
ก็น้ำที่บ้วนปากไงเอามาราดตัวหน่อยดิ
รักกันจริงปะเนี่ย
โอ้ โอ้ช้อนเอาหมอนมากั้นไป
เอาไงดีนันทพรช่วยกันคิดก่อน
จะทำยังไงดีเล่า พี่ลองคิดสิ
เหม็นยันลูกตาเลยมึงอ่ะ
ยังไงพี่ก็ไม่ทิ้งนันทพรให้อยู่ที่นี่หรอก อยากไปอยู่ในเมืองด้วยกันใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นนันทพรก็ต้องไปบอกกับเจ้าว่า นันทพรเป็นน้องสาวพี่เออวิธีนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่
เป็นน้องสาว
ใช่จ้ะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆนันทพรจะเข้าไปแล้วเจ้าเขาถามแล้วถ้านันทพรพูดผิดบอกว่าเป็นเมียพี่อย่างนี้เราก็ตายกันเลยนะ
ก็นั่นน่ะสินะแล้วยิ่งพี่ตกใจแบบนี้ด้วยเอาไงอะ
ที่เราก็ต้องซ้อมไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน
จ้ะ
อะไร
ซ้อมซ้อมองค์ทิเบตเราก็ต้องดุดุใครจะเป็นองค์ทิเบตให้ได้อะ
ตอนนี้ แถวนี้จะมีใครดุเรา
พี่ก็ทำไม่ได้แล้วด้วยเสียงแห้งเลย
เออ ไม่ไหวเนาะ
ตักพ่อไม่ได้ด้วย องค์ทิเบตใครจะเป็นได้ล่ะพี่ชอน
นั่นน่ะดิ
เสียงดังๆองค์ทิเบต
เป็นไรอ่ะ
นี่
อะไรเข้าสิง
เจ้าหรือซอมบี้เนี่ย
ดุไหมอย่างเงี้ยดุ
หรือว่าผีดิบ
อะไร
ไม่ใช่นะมันดุแบบขู่แล้วอย่าจะกัดใคร
โอ้ยพี่ได้พี่เรียน acting มา
ว่าได้เหรอ
พี่เรียน acting มา
ใช่
เรียนการแสดงอะเหรอเฮ้ยในป่าไปเรียนกับใครอะ
ใช่ โอ้โหพี่เนี่ยช่างกลนะ
กลอะไร
ช่างช่างกล
เออ
แล้วช่างกลเกี่ยวอะไรกับการแสดง
ใช่สิเกี่ยวอะไรกันน่ะ
อ่ะไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอก
พูดทำไมเนี่ย
แต่พี่ทำได้ไง
ถ้าพี่ทำได้นะพี่ก็ทำเป็นองค์ที่เป็นราชา
เออ จ้ะ
ให้เหมือนเหมือนเลยนะเพราะ
เออ
พี่ชอนพี่ชอน
ว่าจะได้ซ้อมนันทพรไง
ได้จ้ะ
เราจะได้ไม่ตายไงพี่นะ
โอเค
ได้จ้ะ
บัดนี้องค์ที่เป็นราชาเสด็จแล้ว
เร็วพี่เร็ว
ตอนนี้พระธิเบศได้มาประทับบนบัลลังก์แห่งข้าวันนี้มีใครมาขึ้นเฝ้าเราบ้างวะ
อยู่ในเมืองแล้ว ถวายบังคมพระยาค่ะกระหม่อมฉันชาตรี มาเข้าเฝ้าแล้วพระยาค่ะ
มึงใครวะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ชาตรีพระยาค่ะ
ไอ้ชาตรี
พระยาค่ะ
มึงชื่ออะไร
ไม่ต้องถามขนาดนี้ก็ได้
เฮ้ย
ผัวพี่เลย
กูถามมึงก็ตอบมาสิวะ
ก็ชื่อชาตรีไงพระยาค่ะ
ไอ้ชาตรีวันนี้มันไงมึงขึ้นเฝ้ากูช้า
พอดีว่ากระหม่อมฉัน รถติดพระยาค่ะของสงกรานต์แล้วคนกลับบ้าน
มึงมาใคร
เจ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
พระยาค่ะ
นินทาต่อหน้ากูได้สั่งตัดหัว มึงมาใคร
กระหม่อมฉันมากับน้องสาวพระยาค่ะ
น้องสาวอยู่ไหนช้ามาขึ้นเฝ้ากู
อยู่ อยู่ทางด้านนู้นพระยาค่ะ
เริ่มกลัวแล้วอ่ะ น่ากลัวน่ากลัว ถวายบังคมไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
เออคือหม่อมหม่อมฉันชื่อหม่อมฉันชื่อชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อคือหม่อมฉันชื่อ
ชื่ออะไร แต่ว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อ
ตอบ
ชื่ออะไร
ชื่อ คือหม่อมฉัน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
กูถามว่ามึงชื่ออะไร
เจ้าร้องไห้ เจ้ามองแรงจังเลยพระองค์
ดูสิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พักพักมาอยู่นะลงมาหมดเลย
ขอโทษจ้ะ ฉันชื่ออะไรนะ
นันทพรไงโอ้จำชื่อตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
ขอโทษจ้ะพี่
นันทพรก็ตั้งสติสิช้า
ชื่ออะไรมึงอะ
ฉันชื่อนันทพรเพคะ
มาอะไร
มากับพี่ชาตรีเพคะ
เป็นอะไรกับชาลี
เออคือเป็นเออเออเป็นเออเออ
เป็นอะไร เป็นอะไร
เป็นเมีย
ตายทั้งพวง
ๆตายกันหมดตายเลยนันทพรแล้วแบบนี้จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
เออ
ก็ถามเร็วเกินไปตั้งตัวไม่ทันน่ะ
เอาไงพี่ เขาปกเลยเจ้า
เจ้าสกปรก
พี่ชอนเป็นตัวอย่างให้นันทพรดูหน่อยได้ไหม
อุ้ยได้สิแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ช่วยฉันหน่อยนะ
ดีเลยพี่วานหน่อยนะพี่นะช่วยหน่อยช่วยหน่อย เข้าไปทดสอบเลยนะ
ถวายพระคอไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ชอนตะวันไหมคะ
มาไง
มากับสีชนไหมคะ
เป็นอะไรกับสีชน
สีชนเป็นพี่ชายพี่ค่ะ
เมียที่รักเมียจ๋า
โอ้ จะรักอะไรขนาดนั้น
จ๋า
มันจะเอาจากไหนเนี่ย
รักจะขนาดไหน อ่านันทพรดูดูพี่ชอนแล้วใช่ไหม
จ้า
งั้นพี่ขออีกรอบหนึ่งนะ
จ้าก็ได้จ้ะ
ดีมากเลยพี่ชอนเก่งแล้วพี่
เอาสิเอาสิ
ถวายบังคมไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
คือหม่อมฉันชื่อนันทพรไหมคะ
มาไง
คือมากับพี่ชาตรีไหมคะ
เป็นอะไรกับชาติ
คือเป็น
เป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร
เป็นเมียเป็น
อ้าว
ตายนันทพรตายแน่ๆเลยแบบนี้
มันติดอ่ะ
พร
จ้าพี่
ทำให้น้องดูได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
เออทำให้น้องดูที่เอาไง
ไม่จำเลยอะไรเนี่ย
ขอโทษจ้ะ
ถวายพระคอไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ชอนตะวันไหมคะ
มาไง
มากับสีชนไหมคะ
เป็นอะไรกับสีชน
สีชนเป็นพี่ชายแท้ค่ะ
เมียจ๋า
รักนะ
โอ้
แล้วก็ลองแล้วดูไหมล่ะ บ้าปะเนี่ย
ที่บ้านที่มีพี่ ไปแล้วน่ะน่าเกลียดแล้ว
ไหวไหมเนี่ยพี่สีชน
เอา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 งานก่อน
อีกทีหนึ่ง
เออ
พี่ชอนเลยพี่ชอน
พี่ชอนเลยขออีกทีนึงนะพี่นะ
อะไร
ฉันจำได้แล้วอีกทีเดียว
โอ้โห ถวายพระคอไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
พี่ชอนตะวันไหมคะ
มาใคร
มากับสีชนไหมคะ
ไปแล้วกับสีชน
สีชนเป็นพี่ชายพี่ค่ะ
โอ้ย
เมียจ๋าพี่
โอ้โห
อุ้ย
ชาตรี
ว่าไงพี่
ไปพรุ่งนี้เช้าเถอะ
พรุ่งนี้เช้าอะไรแล้วนี่เดี๋ยวเดินทางเลยไป คุณธรตั้งสตินะไม่ต้องตกใจ
ไปด้วยนะ
เดี๋ยว ขึ้นไปเก็บของพี่ก่อนแล้วก็ไปอยู่เมืองด้วยกันนะ
เอาเจ้าของรถกระบะอีซูซูนะครับ สี่ศูนย์แปดเก้าช่วยขยับรถด้วยนะครับ รถ